สวัสดีครับผมพุทธพัฒน์ศิราเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็เผยราคาของเหรียญทองคำโบราณชนิดหนึ่งครับซึ่งมีอายุราวๆประมาณนะครับมาประมาณ400กว่าปีนะบางทีนะครับบางข้อมูลบอกว่าอาจจะไปถึงพันปีเลยทีเดียวแต่ข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับเหรียญนี้ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตำนานนะฮะ ถ้าพูดถึงหลักฐานที่จะมีการบันทึกไว้นะครับนะผมก็คงต้องขออ้างอิงนะหนังสือเล่มนี้นะฮะหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นของนะ อาจารย์รณชัยนะครับซึ่งหลายคนก็รู้จักว่านะท่านเป็นนะคนที่นะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญและเงินตราโบราณนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นยังไงนั้นนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับก็อย่าลืมแล้วกันถ้าเกิดใครมีนะครับของที่ผมตามหานะก็ติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันทางนี้นะ Facebook ของเราร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับโทรศัพท์ 054067303 ไลน์ของเรา @ปาหนัน888 ครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวกันเลยแล้วกันฮะ สำหรับเหรียญถ้วยนะฮะเหรียญที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญทองคำนะครับอาณาจักรโบราณทางภาคใต้นะครับว่ากันว่านะครับจะเจอกันในช่วงของนะรัฐปัตตานีรัฐกลันตันนะฮะในสมัยโบราณนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นประเทศไทยนะฮะเมื่อนะราวๆประมาณ400กว่าปีที่แล้วนะครับมีเรื่องราวนะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้ว่าในสมัยนั้นนะครับนะเวลานะครับนะกษัตริย์นะจะว่าราชการออกพบปะประชาชนจะมีเหรียญเหล่านี้นะซึ่งนะจะมีทั้งแร่เงินและแร่ทองคำเอาไปโปรยนะฮะหวานให้นะคนที่นะเขามารอรับเสด็จ นะซึ่งนะอาณาจักรโบราณนี้นะครับนะว่ากันว่าในสมัยนั้นนะมีความรุ่งเรืองชนิดว่าทองคำนี่คือเขามีค่อนข้างที่จะเยอะมากกันเลยทีเดียวครับซึ่งหลักๆที่มีเรื่องเล่ากันมาก็เป็นเรื่องเล่าของราชินีดีน่านะครับนะดีน่าซึ่งเป็นผู้ปกครองหญิงนะครับในช่วงนั้นนะครับนะเขาก็ว่ากันว่าเหรียญทองเหรียญนี้แหละนะส่วนใหญ่จะเจอในยุคของราชินีดีนาซึ่งอักษรที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นอักษรยาวีเขาบอกว่าอักษรนี้นะครับเปรียบเสมือนเป็นอักษรนะศักดิ์สิทธิ์นะอักษรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสมัยโบราณนั้นนะครับนะก็เหมือนกับว่าเป็นเหรียญนำโชคเป็นอะไรอย่างนี้แหละนะก็จะมีนะข้อความนะอยู่ข้างบนนั้นนะครับซึ่งหลายๆเหรียญโบราณนะครับนะส่วนใหญ่ก็มักจะนะใช้ตราสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์อักษรศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ช่วงหลังมานะครับนะหลายนะอาณาจักรนะก็ใช้นะภาพของพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งนะเป็นนะสิ่งเขาเรียกเป็นตัวแทนของเทพเจ้านั่นเองนะฮะสำหรับเหรียญนี้น้ำหนักจะอยู่ราวๆประมาณ 0.6 นะ 0.6 กรัมครับซึ่งค่อนข้างที่จะเบานะแต่ มีความแข็งนะครับความหายากนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะหายากจริงนะนานๆจะมีการค้นพบนะซึ่งอันเนี้ยนะเพื่อนผมนะครับนะก็นะเขาเป็นนะเขารับหน้าที่นะเข้าไปตรวจสอบให้นะตอนมีการค้นพบแล้วก็ตกลงราคามานะก็นะได้มา10เหรียญนะเขาแบ่งขายให้มาแค่10เหรียญนะหลักๆก็น่าจะเจอกว่าสูงกว่านี้เล็กน้อยนะสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ราคาปัจจุบันที่เล่นกันนะฮะอย่างร้านปาหนันนะเหรียญทองคำอย่างเงี้ยนะเหรียญทองคำโบราณอย่างเงี้ยร้านปาหนันนะฮะขายปัจจุบันนะเหรียญหนึ่งนะอยู่ที่ราวๆเหรียญหนึ่งประมาณ 3,500 บาทเท่านั้นเอง นะ 3,500 บาทเท่านั้นเองครับนะถือว่าเป็นเหรียญทองคำโบราณนะที่อายุหลายร้อยปีที่ราคายังไม่แรงนะครับสำหรับใครที่ต้องการสะสมนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับซึ่งนะเหรียญทองคำนะเหรียญทองคำในยุคนี้นะไม่ใช่มีแค่ตาสัญลักษณ์นะตาอักษรยาวีอย่างนี้นะก็จะมีตราสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกวางก็มีนะซึ่งนะ1เหรียญเนี่ยเขาจะเรียกว่านะตามที่บันทึกไว้นะเขาจะเรียกว่า1คูปังบางคนก็เรียกว่าเป็นเหรียญคูปังเหรียญคูปังนะบ้างก็บอกว่าเป็นเหรียญดีน่าราชินีดีน่านะฮะแต่นะหลักๆแล้วนะครับหลักๆแล้วนะครับนะคนมักจะเรียกว่าเป็นคูปังคูปังมากกว่านะเพราะว่ามีน้ำหนักนะ1คูปังนะครับซึ่งนะ ข้อมูลอีกหลายอย่างนะเขาบอกว่านะนอกจากจะเจอทางภาคใต้ของไทยแล้วนะฮะก็เจอในประเทศมาเลเซียด้วย นะก็อย่างว่าแหละสมัยก่อนนะมันไม่มีเส้นแบ่งเขตแดนอะไรอย่างนี้เนาะการซื้อขายนะการซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยก็นะไปนะเข้าหาอะไรกันง่ายใช้เงินแบบเดียวๆกันชั่งเป็นน้ำหนักเอาอะไรประมาณนี้นะเหมือนพวกแลกเงินอะไรต่างๆนั่นเองครับนะสำหรับเหรียญทองคำแบบนี้ ใครมีติดต่อผมได้นะผมยินดีรับซื้อนะคุณนะมีการค้นพบนะเกิดฟุกเจอเป็นร้อยเหรียญผมก็ยินดีซื้อนะครับให้ราคาสูงเป็นลำดับต้นๆของประเทศนะครับผมก็ ฝากด้วยละกันนะครับใครสนใจติดต่อได้ตอนนี้นะมีเข้ามา10เหรียญนะโดนจองไป4เหรียญแล้วเหลืออยู่6เหรียญครับราคาเหรียญละ 3,500 เท่านั้นเองครับ